เขาก็ยังมาส่งสายตาหวานว่า ว่าโดนว่ารักกะหักเขา เก็บเอาไปฟื้นปลายฝันวันละนะ ยังคิดฮอดไปจังได้ละทีนี้ เขาเปิดโตตั้งในเจ้าของหัวใจ สุดท้ายแล้วได้นั่งห้องให้ น้ำตาไหลเพราะเปิดฟ้า หู ได้เป็นคนหักตั้งแต่บ่ทันบ่ฮักได้เป็นคนหักเป็นแบบบ่เคยได้ฝัน จบแล้วเอาสารปล่อยหัวใจเด็กลาปิดตำนานหักเขาข้างเดียวรู้สึกสึกกันดังสะบือใจไปเฮาเซฟ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แล้วบ่เดียวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่ฟรีเฟียวแทบจะขอคำเดียวว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ ว่าจื่อว่าหัวใจ ถามจะขอคำเดียวว่าจื่อว่าจื่อบ่
เจอบ่ลูกเออเก่งเพลงนี้ชื่อยังเกาะชื่อว่า
ให้จื่อบ่
เออ เพลงที่จบไปเมื่อกี้คือจื่อบ่
แต่ แต่ให้ยังมาส่งสายตามา
เออแต่หนูเล่นกีตาร์ไม่เหมือนใครเล่นหนูเอากีตาร์นอนอย่างนี้เล่น <laughs> เก่งมากลูกเออ
ยัน
สวัสดีค่ะใช่ไหมจบละ
สวัสดีค่ะบาย
เออ